แบบฝึกหัดที่ 2.8 หน้า 94 ประโยคต่อไปนี้เป็นประพจน์หรือประโยคเปิด หรือไม่ใช่ทั้งประพจน์และประโยคเปิด เพราะฉะนั้นก่อนอื่นจะขอทบทวนคำว่าประพจน์กับประโยคเปิดซะก่อน ประพจน์คือประโยคที่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ประโยคเปิด คือประโยคที่มีตัวแปรแต่ยังไม่เป็นประพจน์ แต่สามารถทำให้เป็นประพจน์ได้เมื่อแทนค่าตัวแปรลงไป ข้อที่ 1 ประโยคต่อไปนี้ เป็นประพจน์หรือประโยคเปิดหรือไม่ใช่ทั้งสอง ข้อ 1 เขากำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ใช่หรือไม่ เป็นประโยคคำถาม เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ทั้งประโยคไม่ใช่ทั้งประพจน์และประโยคเปิด ข้อที่ 2 ถ้าเซตของ 3 ไม่เป็นสับเซตของเซต01 แล้ว 3 เป็นสมาชิกของเซต01 3 เซต3ไม่เป็นสับเซตของเซต01 เป็นจริง ถ้าแล้ว ลูกศร 3 เป็นสมาชิกของเซต01 ก็แสดงว่าเป็น F T ไป F ได้ F สามารถบอกค่าความจริงได้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ จึงเป็นประพจน์ นะเพราะนั้นข้อ 2 ตอบว่าเป็นประพจน์เพราะสามารถบอกได้ว่าเป็นเท็จ ส่วนข้อที่ 3 x กำลัง2บวก x ลบ6ประโยคนี้เป็นประโยคที่มีตัวแปรและสามารถทำให้เป็นประพจน์ได้ โดยแทนค่าตัวแปรลงไปประโยคแบบนี้จึงเป็นประโยคเปิดนะ x กำลัง2บวก x ลบ6เป็นประโยคเปิด เหตุผลเพราะสามารถทำให้เป็นประพจน์ได้เมื่อแทนค่าลงไปเช่น แทน x ด้วยเลข0แทน x ด้วยเลข0จะได้ว่าซ้ายมือเป็นเลขลบ6ลบ6เท่ากับ0จะกลายเป็นประพจน์ทันทีซึ่งบอกได้ว่าเป็นเท็จเพราะฉะนั้นประโยคแบบนี้เรียกว่าประโยคเปิด ข้อ 4 เธอ เป็นนักร้องเพลงไทยสากล คำว่าเธอนั่นแหละก็คือตัวแปร นะเป็นประโยคเปิดและสามารถทำให้เป็นประพจน์ได้โดยแทนค่าตัวแปรนั้นลงไป เพราะฉะนั้นประโยคในข้อ 4 ถือว่าเป็นประโยคเปิด ส่วนข้อที่ 5 x กำลัง2ลบ1ไม่ใช่ ทั้งประพจน์ และประโยคเปิดไม่ใช่ประพจน์ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ นะทีนี้หลายคน อาจจะตอบว่า x กำลัง2ลบ1เป็นประโยคเปิดเพราะมีตัวแปร แต่ข้อความนั้นไม่ครบ นะเช่น สมมุติว่า x กำลัง2ลบ1เนี่ยเป็นมีตัวแปรก็จริงถ้าเราแทนค่าตัวแปรลงไปเช่นแทน x ด้วยเลข0นะแทน x ด้วยเลข0พอเราแทน x ด้วยเลข0ปุ๊บมันก็จะเหลือลบ1ลบ1เนี่ยไม่เป็นประพจน์เพราะว่ามันเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ นะลบ1มากหรือน้อยกว่าอะไรก็ไม่ว่าเพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงไม่ใช่ทั้งประพจน์และประโยคเปิด ส่วนข้อที่ 6 กรุณาทิ้งขยะให้เป็นที่ประโยคขอร้อง ไม่ใช่ทั้งประพจน์และประโยคเปิด ข้อที่ 7 เศษ1ส่วน 2x ลบ x กำลัง2มากกว่าทั้ง6เป็นมีตัวแปรและสามารถทำให้เป็นประพจน์ได้โดยแทนค่าตัวแปรนั้นลงไป เพราะฉะนั้นประโยคลักษณะนี้จึงเป็นประโยคเปิด นะซึ่งสามารถทำให้เป็นประพจน์ได้ โดยแทนค่าตัวแปรนั้นลงไปเช่นแทน x ด้วยเลข0เราแทน x ด้วยเลข0ปุ๊บซ้ายมือก็จะได้0ขวามือก็จะได้6 0มากกว่าหรือเท่ากับ6ก็จะเป็นประพจน์ทันทีซึ่งบอกได้ว่าเป็นเท็จนะเพราะนั้นประโยคแบบนี้จะเรียกว่าประโยคเปิด ส่วนข้อที่ 8 เศษ1ส่วน2ยกกำลัง2น้อยกว่า1ส่วน4ยกกำลัง2และลบ4น้อยกว่าลบ2ประโยคลักษณะนี้ สามารถบอกค่าความจริงได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นประพจน์ เหตุผล1ส่วน4ซ้ายมือ1 2ก็คือ1 2กำลัง2คือ1ส่วน4น้อยกว่า1ส่วน16และลบ4น้อยกว่าลบ2ประโยคแรก เป็นเท็จ ประโยคที่2เป็นจริง f และจริงย่อมได้ f เป็นประพจน์ที่สามารถบอกค่าความจริงได้นะเพราะนั้นข้อ8นี้จึงเป็นประพจน์ ส่วนข้อที่9เซตของ1เซตของ1เป็นสับเซตของเซต1คอมมา เพราะนั้นเลข1เนี่ยเลข1เลข1อยู่ทางเซตทางด้านซ้ายมือ เลข1ก็อยู่เซตทางด้านขวามือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเซตทางด้านซ้ายมือย่อมเป็นสับเซตของเซตทางด้านขวามือ เพราะฉะนั้นข้อความนี้จึงเป็นประพจน์ เพราะสามารถบอกได้ว่าเป็นจริง ข้อ 10 ถ้า x เป็นจำนวนเต็มแล้ว root x ไม่ใช่จำนวนจริง ประโยคนี้เป็นประโยคที่มีตัวแปร และสามารถทำให้เป็นประพจน์ได้โดยแทนค่า ตัวแปรนั้นลงไปเช่น สมมุติว่าเราแทน x ด้วยเลข2นะเราแทน x ด้วยเลข2จะได้ว่า2เป็นจำนวนเต็มแล้วลูกศรไปยังรูท2ไม่ใช่จำนวนจริง2เป็นจำนวนเต็ม เป็นจริง รูท2ไม่ใช่จำนวนจริงก็เป็นเท็จ t ไป f จะได้ f ประโยคนี้สามารถ เมื่อแทนค่าตัวแปรลงไปแล้วสามารถบอกค่าความจริงได้มันจะเป็นประพจน์ทันที ดังนั้นประโยคแบบนี้จึงเรียกว่า ประโยคเปิดนั่นเองข้อ 10ตอบว่าเป็นประโยคเปิดเพราะประโยคเปิดคือประโยคที่มีตัวแปรแต่ยังไม่เป็นประพจน์ แต่สามารถทำให้เป็นประพจน์ได้โดยแทนค่าตัวแปรนั้นลงไป ครับสวัสดีครับ